สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่กำลังเป็นที่จับตาของหลายฝ่าย หลังมีรายงานการเสริมกำลังพลและอาวุธของกัมพูชา ซึ่งอาจนำไปสู่การประทะด้วยกำลังทหารได้ เราจะมาตรวจสอบข้อเท็จจริงและวิเคราะห์สถานการณ์กันครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยเกิดการประทะกันในอดีตกำลังกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง จากรายงานของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สอง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่า มีการเพิ่มเติมกำลังและเสริมความมั่นคงของกำลังประเทศกัมพูชาตลอดแนวชายแดน นอกจากนี้ยังตรวจพบการใช้อักโดรน บินตรวจการที่ตั้งการวางกำลังของฝ่ายไทยในหลายพื้นที่ เช่น ช่องอันหมาจังหวัดอุบลราชธานี ภูมะเขือ สัตโสม ปราสาทโดนตรวน ภูผีจังหวัดศรีสะเกษช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ และช่องสายตะกู จังหวัดบุรีรัมย์ครับ สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือข่าวลือเกี่ยวกับการเสริมกำลังพลล็อตใหญ่ของกัมพูชา รายงานจากหน่วยข่าวกรองทางการทหารระบุว่า กัมพูชามีการเสริมกำลังพลประมาณ หมื่น นาย พร้อมอาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่ตามแนวชายแดน โดยกระจายกำลังไปยัง สาม จุดสำคัญ แม้ทางการไทยจะขอสงวนข้อมูลว่าคือจังหวัดใดบ้าง แต่การเคลื่อนไหวนี้รวมถึงการเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้อง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ และปืนใหญ่สนาม ดี สามสิบ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งเป็นอาวุธที่มีอานุภาพสูง นอกจากนี้ยังมีหลักฐานเป็นภาพที่ฝ่ายกัมพูชาโพสต์เอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการขนดินระเบิดและหัวรบขึ้นสู่แนวหน้า รวมถึงการรวมพลของทหารจำนวนมากที่เตรียมพร้อมเคลื่อนพล การกระทำเหล่านี้สร้างความกังวลและหวาดผวาให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมาก จนบางส่วนต้องอพยพไปอาศัยอยู่ที่วัดเป็นชั่วคราว เพราะไม่ไว้ใจสถานการณ์ ทางด้านกองทัพภาคที่ สอง ได้ออกแถลงการยอมรับว่ามีการตรวจพบการเคลื่อนไหวของกำลังพลและยานพาหนะของกัมพูชาจริง และได้เตรียมกำลังพร้อมรับมือหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ยืนยันว่าจะไม่เป็นฝ่ายรุกรานก่อน อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ยังคงตึงเครียด และต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการประทะกันด้วยกำลังทหาร ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อทั้งสองประเทศและภูมิภาค นี่คือสถานการณ์ล่าสุดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่เรานำมาเสนอในวันนี้ ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นจากการเสริมกำลังพลและอาวุธของกัมพูชา เป็นสัญญาณที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด แม้ทางการไทยจะยืนยันว่าจะไม่เป็นฝ่ายรุกรานก่อน แต่การเตรียมพร้อมรับมือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับ เราจะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด และนำมารายงานให้ท่านผู้ชมทราบต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ